สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว เลือกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพรฟิตทูยู
พอมาหัวข้อที่7ค่ะหัวข้อที่7เนี่ยก็บอกว่า มาตรการควบคุมมิให้มีการโอนสิทธิ์ในใบอนุญาต อันนี้เนี่ยก็เข้าใจอีกนะคะว่าร่างเนี้ย ต้องการแก้อะไรนะคะจริงๆโดยเจตนาเนี่ยต้องการแก้อย่างนี้ค่ะเพราะว่าพรบ2545เนี่ยไม่ได้ระบุอะไรไว้ชัดเจนมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ คนที่มาขอใบอนุญาตเนี่ยนะคะบริษัทที่มาขอใบอนุญาตพอขอได้ปั๊บไปโอนสิทธิ์ก็มีนะคะไปขายสิทธิ์ก็มีไปขายใบอนุญาตพูดง่ายๆนะคะเมื่อบริษัท A เป็นคนได้ใบอนุญาตแต่บริษัท B เป็นคนที่ตั้งใจจะทำนะคะเพราะฉะนั้น A ก็จะขายใบอนุญาตให้กับ B นะคะ B เข้ามา B ก็ทำเลย และส่วนใหญ่สิ่งที่ B ทำ B จะทำในแผนปันผลตอบแทนที่ไม่ตรงกับที่จดไว้ ในใบอนุญาตของบริษัท A นะคะแต่ถือใบอนุญาตแล้วอะทำละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สินค้าก็อาจจะต่างนะคะแล้วก็แผนปันผลตอบแทนก็จะต่างนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นช่องทางที่ทำให้เกิดแชร์ลูกโซ่ง่ายเราเห็นอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงค่ะว่าถ้าเกิดว่า โอนถ่ายกันง่ายๆก็ไม่ดีนะคะกับอีกอย่างหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อสคบเพิกถอนสิทธิ์ใบอนุญาตนะคะให้กับบริษัท A นะคะ กรรมการในบริษัท A ทั้งชุดเนี่ยก็จะออกมา ตั้งบริษัท B นะคะกรรมการชุดเดิมเป๊ะเลย นะคะตั้งบริษัท B ขึ้นมาใหม่นะคะแล้วก็เอาบริษัท B ไปยื่นขอใบอนุญาตนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเขากำจัด แชร์ลูกโซ่จริงเนี่ยมันกำจัดไม่ขาดสักทีนะคะเพราะว่าก็กรรมการชุดเดิมย้ายกันไปย้ายกันมาอยู่อย่างนี้นะคะ ก็เป็นที่มาค่ะว่า ในร่างครั้งนี้ก็เลยระบุอีกนะคะว่าไม่ให้มีการซื้อขายนะคะหรือโอนใบอนุญาตการประกอบธุรกิจขายตรงและตลาดแบบตรงนะคะ ซึ่งอาจมีการลักลอบซื้อขายโดยมิได้รับอนุญาตจากทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่อนุญาตให้โอนขายสิทธิ์กันนะคะ ทีนี้แต่ว่าร่างเนี้ยบอกไปอีกนะคะว่าไม่ให้โอนสิทธิ์ใบอนุญาตแม้กระทั่งต่อทายาทซึ่งตกทอดทางมรดกด้วยพอไปประเด็นที่8นะคะประเด็นที่8เนี่ยพูดถึงการจัดตั้งกองทุนธุรกิจขายตรงและตลาดแบบตรงนะคะ อันเนี้ยกองทุนนี้เนี่ยนะคะจริงๆเนี่ยทางสคบเองก็บอกชัดเจนค่ะวัตถุประสงค์เนี่ย ก็ต้องการเยียวยาความเสียหายแก่ผู้บริโภคนะคะผู้จำหน่ายอิสระที่ถูกละเมิดสิทธิ์จากผู้ประกอบธุรกิจขายตรงและตลาดแบบตรง ในกรณีผู้ได้รับอนุญาตล้มละลายหรือถูกเพิกถอนใบอนุญาตนะคะ ก็ตั้งใจว่าจะจัดตั้งกองทุนขึ้นมากองทุนหนึ่งนะคะ โดยเงินเนี่ย เงินที่จะเข้ากองทุนมาจากไหนนะคะก็จะมีเงินสนับสนุนจากภาครัฐนะคะ ดอกผลหรือรายได้ที่หามาได้จากทรัพย์สินของกองทุนนะคะหรือว่ามีใคร มามอบให้นะคะเงินค่าปรับที่เกิดขึ้นนะคะจาก เรื่องของการทำผิดของธุรกิจขายตรงนะคะค่าธรรมเนียมใบอนุญาตต่างๆนะคะ ก็ตั้งใจว่าจะเอาเงินเหล่านี้มาจัดตั้งกองทุนนะคะพอมีอะไรเสียหายจะได้เยียวยากันได้รวดเร็วนะคะก็เลยนำเสนอว่าไม่ควรจัดตั้งกองทุนนี้นะคะ ในประเด็นที่9นะคะประเด็นที่9เนี่ยเป็นประเด็นที่ เรามีความห่วงใยเยอะสุดนะคะเพราะว่าจะส่งผลให้กับอุตสาหกรรมขายตรงโดยรวมภาพใหญ่เลยเนี่ยนะคะ ข้อ9เนี่ยบอกว่าร่างนี้บอกว่าจะจัดตั้งนะคะองค์กรส่งเสริมอาชีพธุรกิจขายตรงและตลาดแบบตรงนะคะพอเราเข้าไปศึกษาแล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ปรากฏว่าองค์กรเนี้ยจะเป็นองค์กรภาคเอกชน นะคะไม่ใช่ของภาครัฐด้วยนะคะเป็นองค์กรภาคเอกชนจุดมุ่งหมายก็คือต้องการให้เอกชนเนี่ยกำกับดูแลเอกชนกันเอง นะคะ ที่มาที่ไปของกรรมการองค์กรอะไรก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ ปั๊บแล้วก็จะทำอะไรอีกนะคะองค์กรเนี้ยหนึ่งเป็นภาคเอกชนกำกับดูแลบริษัทขายตรงซึ่งเป็นภาคเอกชนด้วยกันเองนะคะ แล้วก็ประเด็นที่3ก็คือว่าจะจัด องค์กรเนี้ยจะเป็นองค์กรที่จะจัดให้มีการลงทะเบียนของนักขายนะคะจากทุกค่ายให้มาลงทะเบียน นะคะ ให้มาลงทะเบียนให้แล้วก็ฝึกอบรมนะคะหนึ่งเนี่ยเราก็ไม่เห็นด้วยนะคะที่องค์กรเนี้ยจะเป็นองค์กรภาคเอกชนเพื่อที่จะมาดูแลภาคเอกชนกันเองนะคะ ถ้าใครจะมากำกับ บริษัทผู้ประกอบการก็ควรจะเป็นภาครัฐนะคะแล้วเราก็บอกว่ามันจะช่วยอะไรเหรอจริงๆเนี่ยรู้ว่าอยากจะสนับสนุนนะแต่มันจะช่วยอะไรเหรอนะคะเพราะว่าการที่ให้นักขายมาลงทะเบียนเนี่ยนะคะ วันนี้ลงทะเบียนบริษัท A นะคะเป็นบริษัทที่ถูกต้องได้เป็นนักขายบริษัท A นะคะพรุ่งนี้ไปทำบริษัทแชร์ลูกโซ่บริษัท B แล้วก็ถือบัตรว่าตัวเองเนี่ยโอ้จดทะเบียนมาเรียบร้อยแล้วนะเป็นนักขายของบริษัท A นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะอ้างอิงได้อีกนะคะว่าเนี่ยฉันถูกต้องแล้วนะคะมันก็จะทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องโดยมีอะไรล่ะคะ backup ละ นะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็อีกอันหนึ่ง คือเนื่องจากเป็นธุรกิจที่เอื้อให้คนเข้ามาสุจริตนะคะสร้างอาชีพอยู่แล้วเนี่ย เราอย่าไปกำหนดเขาเยอะไหมนะคะ และถ้าเข้าใจ ขายตรงจริงๆเนี่ยนะคะถ้าได้มีโอกาสสัมภาษณ์นักขายของเราหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จในวันนี้เนี่ยเงินล้านในวันนี้เริ่มต้นไม่ใช่เงินล้านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ควรอ่ะมันไม่ควรที่จะต้อง มาลงทะเบียนมาเสียเงินอบรมแล้วเรื่องการอบรมเนี่ย เราก็เชื่อว่าเราทำการอบรมนักขายเราได้เนาะ นะคะแล้วก็ถ้าบริษัทไหนไม่อบรมบริษัทเราก็ไม่รุ่งเรืองอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งเสริมการอบรมเนี่ยนะคะก็แหมเราเต็มที่กันอยู่แล้วนะคะคราวนี้ เขาก็มักจะบอกว่าพวกเต็มที่ก็ทำอยู่แล้วแต่พวกแชร์ลูกโซ่ไม่ทำนะคะไม่ทำกับ หมายไปสอนเขาคอร์สเดียวนี่มันจะช่วยอะไรได้เลยคะถ้าจะเป็นแชร์ลูกโซ่ก็เป็นอยู่ดีนะคะก็เลยไม่เห็นว่าตรงนี้จะช่วยได้จริงนะคะแล้วก็ ค่ะก็เป็นการกีดกันด้วยนะคะแล้วก็ในวงกว้างเนี่ยค่ะเราก็จะ หนักๆเลยก็คือภาคเอกชนดูแลกันเองด้วยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือให้ขึ้นทะเบียนผู้จำหน่ายอิสระนะคะหมายความว่าการขึ้นทะเบียนเนี่ยต้องการที่จะ เอางี้ ทางภาครัฐต้องการ มีทะเบียนของผู้จำหน่ายอิสระที่ทำในคือเขามีทะเบียนผู้ประกอบการอยู่แล้วใช่ไหมคะตอนนี้อยากเห็นผู้จำหน่ายอิสระทั่วประเทศนะคะอยากมีทะเบียนตรงนี้นะคะก็เลยคิดว่าองค์กรเนี่ยจะช่วยได้นะคะทางสมาคมเองก็มีความเห็นว่าอ๋อถ้าท่านอยากได้เนี่ยนะท่านแจ้งผู้ประกอบการให้เราเนี่ยส่งรายชื่อของเราให้กับท่าน ท่านรวมพวกเราทุกคนท่านก็ได้ทั้งประเทศแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่พวกเราจะหวงแหนนะคะแล้วก็เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะไม่ใช่หวงเพราะว่า สักแต่จะหวงเนี่ยนะคะคือ เวลาที่ผู้จำหน่ายอิสระเนี่ยสมัครงานกับเราไม่ใช่สมัครเข้ามาทำธุรกิจกับเราเนี่ยนะคะ ข้อมูลของเขาถือว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวนะคะเขาให้เราเพื่อที่จะมาทำธุรกิจกับเรา เราไม่มีสิทธิ์เอาข้อมูลส่วนตัวของเขาส่งต่อให้ใคร ที่ไม่ใช่ภาครัฐ นะคะ กรณีนี้เนี่ยองค์กรเนี่ยจะเป็นภาคเอกชนนะคะซึ่งถ้าเราต้องส่งให้กับองค์กรที่เป็นภาคเอกชนนะคะเราก็ นอกจากไม่สบายใจเราจะรู้สึกว่าเราทำผิดต่อเขาด้วยซ้ำนะคะที่เราจะไปเอาความลับไม่ใช่ความลับหรอกค่ะข้อมูลส่วนตัวเนี่ยนะคะไปให้กับใครต่อใครนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่า ไม่กล้าทำ ไม่ใช่แค่ไม่อยากทำนะไม่กล้าทำด้วยค่ะอยู่ใน privacy law ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่ง ที่เรารู้สึกว่า ในข้อนี้เราไม่เห็นด้วยมากๆนะคะแล้วก็นำเสนอ ความเห็นก็คือจะนำเสนอว่า ให้ไม่ต้องทำตรงนี้ นะคะไม่ต้องทำตรงนี้ ก็ อย่างอื่นก็ ทำให้รัดกุมขึ้นนะคะแล้วเราก็จะเสนอให้ทำนิยามของขายตรงใหม่นะคะเพราะว่า ขายตรงในพรบ2545เนี่ยเป็นขายตรงยุคดั้งเดิมนะคะ จะต้องในยุคนั้นที่เขียนกฎหมายเนี่ยเขาวาง framework ไว้ว่าขายตรงก็คือว่าผู้บริโภคไม่เคยซื้อตรงกับบริษัทนะคะ ผู้บริโภคซื้อตรงกับผู้แทนจำหน่ายอิสระเท่านั้นนะไม่มาซื้อกับบริษัท แล้วผู้แทนจำหน่ายอิสระมาซื้อกับบริษัทผู้ประกอบการและเอาของไปส่งให้ผู้บริโภคมันถ้าอ่าน เนื้อกฎหมายเนี่ยจะออกมาแนวนี้ตลอด นะคะซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แล้วนะคะผู้บริโภคเองเนี่ยก็มีสิทธิ์สมัครเป็นสมาชิกแบบบริโภคนี่แหละนะคะแล้วก็มาซื้อตรงกับบริษัทได้เพียงแต่การที่เขาจะเข้ามาเป็นสมาชิกได้แน่นอนต้องเกิดจากการแนะนำจากใครสักคนหนึ่งนะคะซึ่งตรงนั้นผู้จำหน่ายอิสระเนี่ยมีส่วนอยู่นะคะเป็นผู้แนะนำแต่ไม่จำเป็นต้องซื้อตรงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คำจำกัดความในกฎหมายเนี่ยในนิยามของมันเองเนี่ยเราก็จะนำเสนอให้ปรับให้เข้ากับยุคสมัยนะคะและสมัยนี้ก็ออนไลน์กันอีกเนาะซื้อขายออนไลน์ก็มีอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้มันทันสมัยนะคะแล้วก็อยากให้ออกมาแล้วเนี่ยใช้ได้จริงดูแลผู้บริโภคได้จริงดูแลผู้จำหน่ายอิสระได้จริง ส่งเสริมผู้ประกอบการที่ถูกต้องได้จริงนะคะแล้วก็กำจัดแชร์ลูกโซ่ได้จริง อยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นในนี้โดยรวมเป็นความเห็นนะคะที่เราปรึกษากันก็เลยวันนี้ถือโอกาสเห็นสื่อมวลชนถามคุณวิกกี้มาเยอะนะคะถือโอกาสเล่าให้ฟังแล้วก็เชื่อว่าคุณหมออาจจะมีประเด็นเสริม ในบางประเด็นนะคะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในแนวยกร่างที่3ก็ถือว่าเป็นยกร่างที่3นะคะของสคบที่น่าจะมีการนำเสนอนี้เนี่ยทางสคบเองก็เปิดโอกาสให้มีการประชาพิจารณ์นะคะครั้งสุดท้ายวันที่19เดือนนี้แต่ทั้งหมดนี้ข้อมูลที่ท่านสื่อมวลชนได้รับเนี่ยเป็นข้อมูลที่ทางสมาคมเนี่ยได้เรียบเรียงและนำส่งท่านเลขาสคบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็อยากจะยืนยันว่าทุกๆข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูลที่เราได้กลั่นกรองแล้วว่าเราเห็นสมควรในประเด็นใดและเราไม่เห็นด้วยในประเด็นใดค่ะนะคะก็เป็นการทำงานที่เรียกว่าเข้มข้นนะคะจากสมาชิกของสมาคมและคณะกรรมการของสมาคมค่ะอย่างไรก็ตามนะคะก็ต้องรอดูนิดนึงนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยภาพรวมเนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างไรและก็ร่างที่นำส่งสนช.จริงๆเนี่ยหลังจากการทำประชาพิจารณ์จะเป็นอย่างไรค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร่างประชาพิจารณ์นะครับในส่วนของพรบขายตรงครับที่สมาคมการขายตรงไทยนำเสนอกับทางสคบกับ9ประเด็นหลักด้วยกันครับซึ่งเชื่อว่าน่าที่จะเป็นอีกหนึ่งตัวจุดกระแสนะครับให้พรบขายตรงมีการแก้ไขที่เรียกว่าตรงจุดกันเลยทีเดียวครับสำหรับอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับวันที่ 19 นี้ครับเราจะไปดูกันว่าทางสคบที่มีการจัดประชาพิจารณ์ในครั้งนี้จะสำลิดผลหรือไม่และในการแก้ไข พรบบางมาตรานะครับของที่สมาคม TDSA ในการนำเสนอครับจะมีความคืบหน้าเป็นเช่นไรนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ครับเวลาหมดลงแล้วครับแล้วพบกับผมได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ